มีเรื่องที่สืบเนื่องมาจากกรณีที่รัฐบาลไทยนะคะส่งตัวชาวอุยกูร์ สี่สิบ คนกลับประเทศจีนตั้งแต่ช่วงปลายเดือนที่แล้ว
อืม ครับ
แล้วตอนนั้นเนี่ยก็เป็นข่าวที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เพราะว่านานาชาติมองว่ามันละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศหรือเปล่าถึงแม้รัฐบาลเราจะชี้แจงบอกว่าเขาสมัครใจที่จะกลับไป
อืม ครับ อืม ครับ
ล่าสุดค่ะรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐมาโกรูบิโอนะคะได้ ประกาศเป็นการคว่ำบาตรวีซ่าเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งปัจจุบันแล้วก็ในอดีตของไทย
อืม ครับ
ไม่ว่าจะทางตรงกับทางอ้อมของเรื่องนี้แล้วนะคะ
อื้อฮือ ครับ
ลองไปดูมาตรการนี้กันนะคะมาโกรูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐค่ะประกาศมาตรการลงโทษด้วยข้อจำกัดทางวีซ่ากับเจ้าหน้าที่รัฐบาลไทยทั้งที่ดำรงตำแหน่งอยู่ในปัจจุบันแล้วก็ในอดีตซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบต่อหรือว่าเป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งโดยตรงและทางอ้อมกับการผลักดันชาวอุยกูร์อย่างน้อย สี่สิบ คนกลับไปยังประเทศจีนเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ในแถลงการของรูบิโอระบุนะคะว่าเรามุ่งมั่นต่อสู้ความพยายามของจีนในการกดดันรัฐบาลต่างๆให้ผลักดันชาวอุยกูร์และกลุ่มอื่นๆกลับประเทศจีนทำให้พวกเขาต้องเผชิญกับการทรมานและบังคับให้สูญหายพร้อมกับเสริมค่ะว่าเมื่อพิจารณาจากการที่จีนกระทำการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติต่อชาวอุยกูร์มาเป็นเวลานานเราขอให้รัฐบาลทั่วโลกไม่ผลักดันชาวอุยกูร์และกลุ่มอื่นๆกลับประเทศจีนด้วย แต่ก็ไม่ได้มีการระบุชื่อเจ้าหน้าที่ที่ถูกลงโทษในรอบนี้ ในแถลงการทิ้งท้ายนะคะว่าคนในครอบครัวของบุคคลที่ถูกมาตรการลงโทษทางวีซ่าจากสหรัฐบางรายอาจจะได้รับผลกระทบด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งการส่งตัวชาวอุยกูร์กลับจีนของรัฐบาลไทยค่ะณตอนนั้นก็เกิดขึ้นนะคะท่ามกลาง คำเตือนของทางสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น ที่ออกมาบอกว่าไม่ให้ทำแบบนั้นเพราะว่าชาวอุยกูร์กลุ่มนั้นอาจจะเสี่ยงเผชิญการถูกทรมานการปฏิบัติอันโหดร้ายและได้รับอันตรายที่ไม่อาจจะแก้ไขได้ถ้าถูกส่งกลับไปยังจีนส่วนรอยเตอร์สค่ะรายงานช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะคะว่าความจริงแล้วมีอย่างน้อยสามประเทศซึ่งก็รวมถึงแคนาดาแล้วก็สหรัฐที่เขาเสนอขอรับชาวอุยกูร์ สี่สิบแปด คนไปตั้งถิ่นฐานใหม่แต่ว่าทางการไทยกังวลว่าจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์กับจีน
อืม
นี่เป็นการรายงานของสำนักข่าวต่างประเทศซึ่งก็อาจจะไม่ตรงนักนะคะกับการชี้แจงของรัฐบาลบ้านเรา
ครับ อืม อ่ะ สหรัฐก็ออกโรงเป็นอีกหนึ่งชาตินะที่คว่ำบาตรเรานะครับ
ค่ะ อืม